สวัสดีค่ะแล้วทุกคนอยู่ในช่องดูยังอ่ะ
สวัสดีครับ ดูยังอ่ะ แสดง
อ่ะ มีลูกชายแล้ว จะไม่มีลูกเขยก็ไม่ได้
ทำไมล่ะ
มาต้องทำ react ด้วยกันเออ
อ่า
นั่นก็คือน้องเจมีไนน์นะคะ ได้ไปออกรายการของพี่โตศักดิ์สิทธิ์นะคะ Piano and I นะคะ
เอาเหรอ เอาเหรอพี่ตกเขามีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ อ่ะทุกคนก็ต้องไปดูได้แบบว่าโชว์พลังเสียงแล้วก็แบบว่าเป็นดนตรีใหม่ๆ
เอาเหรอ
อะไรใหม่ๆอย่างนี้
คือ คือ
รู้ว่าเจมอะร้องเพลงเขาเก่งอยู่แล้ว ยิ่งว่าผนวกกับเปียโนเราก็อยากจะรู้ว่าแบบจะขนาดไหน
อ่า อ่า
เอ อเพราะแฟนเรียกเราว่าเออพี่ห่างหายจากการ react ของเจมีไนน์กับโฟร์ทไปนานแล้วนะคะ
หาตอนไหน
มันไม่มีซีรีส์ <laughs> โอเค เราก็เลยบอกว่า อ่ะ ได้ เราเราบอกเสมอว่าเรารักลูกของเราเหลือเกินนะจ๊ะ
อืม
เราก็เลยมาทำให้มานั่งฟังเพลงเพราะๆโดยเจมีไนน์แล้วก็พี่โตไปด้วยกันอ่ะ
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวไปฟังเพลงแรกกันกับเพลงรัก
อุ้ย รุย
นี่นี่นี่
รุย ถูถู
อ่าไอเสร็จไป เก็ตละ
อ๋อ อืม
Love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอ ภาวนาให้เธอได้รักกัน รักแล้ว ไม่มีวันจะกดเอ็นดู มีแค่เธออยู่ และฉันจะรักเธอ
แน่เห็นละ
ไปทุกวั
อืม
น
นั่นขายคอนโดไงล่ะ
อ๋อ
ไอเสร็จไว้ เห็นผ่านหน้าอยู่
เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมหากว่าฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันพลาไปรักเธอกะทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวอยากจะขอใจเธอแลกเบอร์ฉันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงไม่หยอกหยอกนะเรื่อง
เห็นไปโผล่อยู่ในคลิปพี่มิก
อ๋อเจมีไนน์ใช่ไหม
จริงนะ ก็ไม่ใช่คนใจง่ายคนละคนเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว โปรดส่งเธอให้มารักฉันที
แรงมาก
Love, love, I need somebody to love. แต่คนนั้นต้องเป็นเธอ ภาวนาให้เธอนั้นรักกันรักแล้วไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณก็เขินทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลอยและลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉัน move ไปไหนไป
เป็นโนก็ต้องพี่โตเนาะ
จริง
หาเธอ
ทำไมอ่ะเล่นเดียวคนเดียวได้เลยเหรอทั้งประเทศอ่ะ เล่นได้คนเดียวเลย
เขามันเทพ
คืนฉันและเธอห่างกันแค่เพียงเอื้อมมือแล้วบางทีฉันก็อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ต้องโทษดาวและต้องโทษสายลม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ
อืม
Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอนั้นรักกันรักแล้วไม่มีวันที่กด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอ Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอนั้นรักกันรักแล้ว
นี่ มีคนวิ่งเดินหนีด้วย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณก็เขินทุกครั้งตอนที่คุณ คุณยิ้มมา ใจมันลอยและลอยอยากจะได้ที่พักพิง จะให้ฉัน move ไปไหนไปหาเธอ Oh, baby. และเธอจะรักฉัน
อืม
ได้หรือเปล่า
โห
สุดไหม
ทำได้ไงอ่ะ เอ๊ะ ทำไมไม่ใส่ไปอีกหน่อย ให้พี่โตงง
โอ้ ดีมาก เดี๋ยวนะก่อนจะไปเพลงที่สองฉันรู้สึกว่าเจมีไนน์เป็นคนที่ร้องเพลงรักได้แบบได้เขินมากอ่ะ
รับงานแต่งได้
เอ้ยจริง
นะ
พี่พี่วงค็อกเทลเขาสละเรือไปแล้วใช่ไหม
ต้องสละละต้องสละละ
อ่าเจมีไนน์ต้องเข้าแล้วนะ
ต้องเข้าต้องไปละ
เพลงงานแต่งต้องเป็นของเจมีไนน์แล้วนะ
ใช่อยู่จำไว้
เฮ้ยแต่จริงเนื้อเสียงเขาอะมันทำให้แบบเอ้ยมันเขินอะเข้าใจปะเหมือนเขาร้องเพลงจีบเราอะแล้วก็เอ้ย
อืม นั่นไงกูว่าละ เละ
เราเอง
เละ
เราเองไม่เราไม่เราไม่แย่งลูกหรอกแต่ว่าได้นะ
อืม ได้อีก
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูเพลงที่สองกันเอาอะไรเอาอะไรว่ามาอ๋อก็เพลงเขาอีก
ใช่มา cover ใหม่ไง
ออ๋อ arrange ใหม่โดยพี่โตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถ่ายทอด จำเสียงโดยเจมินาย เจ้าของ
เอ้ยใช่เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันเปียโนกันนะคะว่าจะแบบ
บทเพลง อุ้ย
เขินบิดกว่าเพลงแรกหรือเปล่า
ใช่แล้วเราชอบเพลงนี้ด้วยเอาอะไรว่ามา
มา
อืมอ่ะไปชมกัน
อุ้ยชอบดนตรีเหลือเกิน
I love you baby.
น่นเห็นไหมล่ะมันต้องมี เล่นแจ๊สไปเลย
จะเอาอะไรไหนว่ามาดิ
ทำดี
น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะเพลอไปขอยังไหม น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอมาทำให้ฉันมันต้องยอมให้เธอ ที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไง คิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อย อืม
ๆเริ่มลีลาเยอะละ
ใครก็สอนให้มองอย่างนี้มีคนจะตายเธอจะยิ้มอะไรมากมายน่ารักหรือเปล่าทำสายตาอะไรอย่างนั้นรู้ว่าจะมีเรื่องราว อย่าไม่ยิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่ได้จริงจังและน่ารักเพราะฉันกำลังจะไว้วันขอได้ไหมไม่ไหวที่จะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไง เกือบจะพลาดไปเขาอยู่ไหมน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอมา เธอไม่ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไปก็คือใจฉันไงคิดฉันน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. Mm-hmm. I'm falling for
เรื่องนี้เขาจะร้องเพลงเขาได้ปะถ้าเกิดเขาอยู่ในค่ายไปแล้ว
uh, yeah. ดูมันเธอที่อยากจะเป็นโจรชอบมาปลอบใจฉันอยู่ได้ฉันจะโดนเธอปลอบตกหลุมรักจนขึ้นไม่ไหวเธอมันเรื่องอยากจะมองไปเธอจริงๆอย่าพาเธอไปนั่นเองและฉันจะให้เธอ
ไม่หรอ เห็นที่นักร้องเขาว่ามีลิขสิทธิ์นอกค่าย
everything ยิ้มให้ยิ้มได้ไหมเธอจะไม่ได้จริงใจ ฉันกำลังจะว่าเขาได้ไหมไม่ไหวนะที่จะทำอย่างนั้น น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรวะ เธอทำแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเล่นกับหัวใจก็ตกหลุมรักแล้วไง ก็จะพลาดไปเขายังมาน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลยเธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงคิดฉันน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม โอ้ โห น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไร เพลอไปเขาอยู่มันน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรพูดเลย เธอมาทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอที่เธอต้องรับไป ก็คือใจฉันไงคิดฉันน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. I'm falling for you,
ใครสั่งใครสอนเนี่ยฮะให้มันเก่งขนาดเนี้ย
baby.
จริง โอ้ยดี
เลิศ
มันจะดีดีมากดีมากมาก
อื ม จริง
แล้วฉันฉันนึกได้เพลงหนึ่งอะเป็นไรไหม
เป็นไรไหม
ของต้าอู่
อ๋อเหรอไม่เคยฟัง
เออฉันรู้สึกว่าเจมีไนน์น่าจะร้องเพลงนี้อะ
อ่า
เป็นไรไหม ถ้าคนอย่างฉันอ่ะเออเออลองลอง search ดูลอง search ดู
สักอย่าง
เออเฮ้ยฉันว่าก็เหมาะกับเจมินายนะแต่เก่งมากเลยอ่ะ
ใช่
เพราะแบบเป็นอีกโทนหนึ่งอ่ะเหมือนได้เขาโชว์พลังเสียงเลยเนาะ
ใช่ใช้พลังเสียงเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ
โอ้เลิศจังเลยอ่ะต้องเอาขึ้นจากคอนแล้วป่ะเอาดีๆ
เขาขึ้นมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบเวอร์ชันนี้อะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยได้โชว์แบบเสียงของจริง
อ๋อ อ่ะกับอีกหนึ่งเพลงกับเจมินายนะอยากให้รู้ว่ารักเธอ
เอ้ยจะสื่อบอกอะไรหรือเปล่า
อ่านี่ก็ว่าน่าจะเป็นเนื้อเสียงที่มันคู่ควร
อ่า
ก็เลยต้องเป็นเจมินายนั่นเอง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันว่าจะไพเราะแค่ไหนกับอยากให้รู้ว่ารักเธอ
โอ้เปล่า
เอาหรอเพลงนี้หรอ
ใช่
อุ๊ยแล้วฉันชอบด้วยแล้วถ้าเกิดขึ้นเสียงถึงนะจบ
ด้วยเหตุใดก็ตามเธอไม่เคยรับรู้ใกล้เธอสักเท่าไรแต่เหมือนไกลไกลห่างกันได้แค่มองหน้าเธอทำได้เพียงแค่นั้นหัวใจที่อยากฝันอยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวหากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปแต่จะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียวแค่อยากรู้รังเกียจกันไหมขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอคำนามที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไปฉันคนหนึ่งที่ยืนตรงที่เก่าอยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจหากว่ามันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตามอยากให้รู้ว่ารักเธออื
มานี่แหละ ถูกต้อง
It's the coldest night.
อุ๊ย แรงมาก
People passing by. You will be the one that light up my whole life.
งานแต่ง ไป
When you're close to me,
นะลูกนะ เรียกไปสักล้านหนึ่ง
makes me feel
เดี๋ยวผมไปร้องให้ สามเพลง
alive like never before. When my whole world is dark, painful memories, lonely places, I had been there a long time. Now I found you where I belong. My whole life will never be the same. Oh, when I fall in love with you, anything it's out of the blue. In the dark night, there'll be sunlight, and you'll be the destiny that I'm going to. When I fall in love with you, as this dream is forever true. Having you right here face to face, and nobody else can between me and you. When I fall in love, ooh, ooh, oh. แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคย อยากจะเจอคนนั้นที่เคยได้เจอในเมื่อวานหากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ หากว่ามันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ อย อยากให้รู้ว่ารักเธอ When I fall in love.
โอ
จบ
้จริงนะถ้าจะเป็นนายจับคู่พี่โตอะ
ไป
งานแต่ง
ร้อยร้อยเอ็ดเจ็ดย่าวน้ำ
เออนอนเหนาะเลย
นอนหน่อเลยเนี่ยเนื้อเนื้อด้วย
จริงแข่งกับตารางไอ้นี่นะลำไยไหทองคำอะงานทุกวัน
ใช่ ไปทุกวัน
ไม่แต่งก็อยากแต่งตอนเนี้ย
จะ จะก็จะ
เออ
เจอเจมินายหน่อย
จริงจริงเขาควรจะร้องเพลงรักมากที่สุดในโลกในจักรวาลนี้อะ
เนื้อเนื้อเสียงดีเนื้อเสียงเป็นเนื้อเสียงที่อบอุ่น
อืม
เออแล้วมันมันแผดแบบบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นเขาเรียกภาษาทางเสียงเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่า
เออเออ
มันไปในทาง feel แบบ feel ดีอ่ะ
ใช
มันมันเปรียบเทียบกับพี่พี่ก้องสหรัฐ
่ อ่า
อื มหมายถึงเนื้อเสียงที่มันแบบโอ้ยอบอุ่นนิ่ง
เออ ใช่ใช่ใช่แบบใครที่ต้องออกไปร้องงานแต่งอ่ะคือคือมันเป็น feel นั้นจริงๆนะเออ
อันนั้นเป็นนั้นจริงๆ เออ
อยากให้แบบว่าเขาเขามีแบบเวทีแบบนี้อีกอะสำหรับ GEMINI นะเพราะว่าอื้อหือ
มันแสดงศักยภาพแบบชัดเจน
เออของเขาอ่ะ
อืมแต่เราเราไม่เราถ้าเกิดอันนี้คือเสียงที่สดจากร้องจากไมค์จริงๆอันนี้คือสุดยอดมากนะ
อืมอืม เออเนื้อเสียงได้ขนาดนี้ใช่ไหม่อืม
ใช เราไม่แกว่งเลยอ่ะ
จริง
เออเลิศอ่ะ
และ ad-lib ก็คือ
อืมแล้วทำได้อ่ะ
อืมจริงก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เห็นน้องบอกว่าเดี๋ยวน้องจะมีซิงเกิลกับ Riser Music แต่ว่าเป็นเพลงช้า
อืม อ๋อเหรอ
ใช่เขาบอกว่า
มาเรื่อยๆเลย
เอออยากลองเปลี่ยนแบบแนวดูบ้างแต่น้องยังแก้เพลงอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ละกันว่าเพลงจะแบบแล้วบอกว่าเอ้ยมาจากประสบการณ์น้องด้วย
อืม เออ อ๋อเหรอ
เฮ้ยตายแล้วมันเป็นแอบรักหรือเปล่าแอบรักรุ่นพี่ห่างกันสักสิบปีอะไรเงี้ย
อืม แต่เขาแจ้งแล้วว่าผมไม่เคยมีความรักมาก่อน
อุ้ย
ต่อคิวสิคะ
เขาบอกว่าโสดจีบได้
เออ
อืมจีบยังไง
ที่ <laughs> ยังไงเทพอยู่เป็นเทพค่ะให้ฉันจะหยิบอยู่ยังไงเจ้าคะ
เออ จริง จริงพ่อแม่ลักษมีบอกว่ายายสันหนีไม่สามารถรับคำร้องนี้ได้จริงๆยิ่งกว่าคำว่า cancel น่ะเข้าใจปะ
ใช่เรามันคนระดับชั้นกัน
เออ จริง
คนละวันนะ
โอ้โหโสดจีบได้จีบยังไงอะ
กูสภาพ
อ่ะก็ไปดูคิวแรกก่อน
อืม
จ่องเรียกคะแนนอะไป candidate กับคิวแรกก่อนเอ
อืม
อว่าคิวแรกเขาว่ายังไง
อืม ก็น่าอย่างนั้นอีกเหมือนเดิม
เออจริงเว้ยเจมินายถ้ามีโอกาสอยากให้ลองนะเป็นไรไหมจริงๆเหมาะกับเจมมาก
อ่าเหรอ
จริงอ่ะ
อ่ะลองดูอ่ะไปติดตามรับชมเพลงแบบเพราะๆแบบนี้ของพี่โตได้ทั้งโตไบ Channel อุ๊ยเขามีคอนเทนต์คู่กับแฟนเขาหรือเปล่าเนี่ยน่าดูจัง
อยู่แล้วเขาข้างรักอะเนาะ
อ้าวเหรออ่ะไปฟังกันได้นะทั้งสามเพลงเลยของ
อืม
Gemini X พี่โตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองจ้า
ใช่แล้วโอเคทุกคนก็หวังว่าจะได้อิ่มอกอิ่มใจและบันเทิงเริงใจไปกับเรานะจ๊ะ
เพลินๆนะ
เออแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยตอนนี้ก็กำลังถ่าย ไม่
อ๋อใช่ใช่ใช่เขามีซีรีส์ของเขา
ก็ดีนะ <laughs> ยังลบอะไรสักอย่าง <laughs> ฉันเป็น
<laughs> มันก็นานแล้วเนาะ
<laughs> ฉันเป็นแม่โฟนไงโฟนก็จำไม่ได้กูก็จำไม่ได้เป็น
เธออยากกินยางลบไหม
<laughs>
นี่ชื่อเรื่อง
ยางลบของฉันเป็นกลิ่นองุ่น
เออเห็นไหม
feel นั้น
ฉันอยากเฟี้ยงยางลบใส่เธอ
<laughs> เอ้ย เหตุรักที่ยังลบ
เออ เขียนด่าครูที่ยังลบ เป็นอย่างนั้น
ฝากติดตามหน่อยละกัน
สักอย่าง
<laughs> อะไร
เราประทานโทษ
เอออ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยอ่ะวันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด
อืม เออ อ่ะ
subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะคะ
สวัสดีไปแล้ว
บ๊ายบาย
บาย บาย
บ๊ายบายขอบคุณนะคะทำให้แล้วนะเนี่ยดีๆนะ
เพลงเพอมาก
ลูกเขยเอ้าเป็นแม่โฟร์เฉย
อืมจะเอาเองบ้างจะไม่เอาบ้างของลูกบ้างเดี๋ยวจะเอาเองอีก
<laughs> ลูกว่าง
ว้า ปวดหัว